นอนตื่นขึ้นนึกว่าเสียงหยังพี่น้อง เขาเจ้ามาสีข้าวอยู่หน้าผมย่างไปเบิ่งกัน เขาเจ้าว่ายืมนั่นสถานที่เด้อตลาดว่าซั่นสถานที่เนี่ยสิสีข้าวว่าซั่นรถสีข้าวเข้าบ่ได้ เลยให้อัน สถานที่เพิ่นพี่น้องเพิ่นเลยสิเอาเฟียงพร้อมนะครับ เขาเจ้ามาสีข้าว มาหลายอยู่เด้พี่น้องเขาเจ้าว่าอัน ขอสถานที่เด้อตลาดขออันกองข้าวเสนาเนี่ยเจ้าก็ได้เฟียงพร้อม ผมก็เลยโอเคครับว่าซั่นผมพอดีว่าสิเอาเฟียง เพิ่นนั่นเพิ่งเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง เพิ่นเลยมาขอสถานที่สีข้าว คนหลายเด้อพี่น้อง ย่างไปเบิ่งกัน โอ้ของเขาใหญ่อยู่ตัวพี่น้อง สีอยู่หน้าผมนี่แหละครับแต่มันเขาผมดอกเขาเจ้ามาขอ สีใส่หน้าแล้วว่ารถสีเขามันเขาหน้าเพิ่นบ่ได้พี่น้อง หน้าเพิ่นอยู่ไกลพูนครับ เขาเจ้ามาสีเขา พี่น้อง ก็ น่าจะเป็นข้าวเจ้าหรือมั้งครับนี่ เขาเจ้าขนมาเมื่อเช้าเนี่ยหลายอยู่ โอ้ นี่เขาเจ้ากำลังสีพี่น้อง คนหลายคนอยู่ดอกซอยกัน บรรยากาศบ้านนอกเนาะพี่น้องเพิ่นก็ จ้างคนหัวแต่แล้วนี่นะเขาเจ้ามาซอยมือ ซอยกันหลายพี่น้องมัน นี่นะเขารอบบางงี้นึง แต่สถานที่อยู่หน้าผมนี่แหละ อันรถสีขาวมันเข้าหน้าเพิ่นมาเลยหน้าเพิ่น เข้าไปไกลได้พี่น้องประมาณ300-400 เมตรนี่นะมันรถพอดีรถสีเข้าบ่ได้ เราเลยมาขออ่านใช้สถานที่อยู่หน้าผม เฟี้ยงออกดีด้วยพี่น้อง คนเขาอัน ผู้โยนก็โยนผู้ป้อนก็ป้อนพี่น้อง เป็นแต่หลายอยู่ดอก คนก็หลายอยู่พี่น้องซอย มันเฟี้ยงออกดีดีพี่น้อง แดดฮ้อนพี่น้องเพิ่นสีตอนนี้ก็แดดฮ้อนอยู่ มองพี่เด็กวันนึงเขาจะเอาตรงเขาอยู่พี่น้อง อ๋อเขาจะมีหมองคนตรงเขาพร้อม คนตรงเขาก็ตรงวันนั้น นี่ก็นี่ ได้ละสอบนึงพี่น้องอ่ะ ได้การ มันเฟี้ยงออกพี่น้องไง สีเขา มาโดนผมมาใส่เวลาบ่เกินชั่วโมงหรอกพี่น้องนี่ เนี่ยได้ละสอบสองสอบละ ผมก็สิอาศัยเอาเฟียงพร้อมล่ะพี่น้อง